สมัครงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไหนลองแนะนำตัว
ชื่อส้มปล่อยค่ะ
อ่า
เคย
โอเค หายใจลึกๆเท่าที่พี่ดู port เราเยี่ยมมากเลยถ้างั้นลอง present สินค้าของบริษัทที่ Room Fibery นี่มีผักผลไม้ 7 สีถึง 36 ชนิด ช่วยในเรื่องของดีท็อกซ์ลำไส้อย่างนี้นะครับ แล้วก็รสชาติเป็น mixed berry ครับ อ่ะ ลองดูครับ ลอง present มาเลย
ค่ะ ก็ รูมไฟเบอรี่ค่ะ
ฮะ
สารสกัดจากผลไม้เจ็ดสี
เอางี้ ถามจริงวันนี้น้องเป็นอะไรปะครับ
จริงๆแล้วหนู ท้องผูกค่ะพี่
อ๋อ ก็นึกว่าตื่นเต้น <laughs> คิดไม่ออกถ้างั้นดีเลย เหมาะกับผลิตภัณฑ์นี้มากครับ Room Fibery นะครับในนี้ก็มีซองแบบนี้อยู่ นี่ แค่ฉีกซองผสมน้ำเปล่านะ แล้วก็ทานก่อนนอน 7 วันแล้วเราก็จะรู้สึกดีขึ้น ดีไหมเดี๋ยวพี่เอาให้อีก ไม่มีแล้วอ่ะ ถ้างั้นเอาไปกล่องเดียวก่อนแล้วกันนะ ปล่อย ปล่อย เอ้ย